สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ยังคงอยู่กับช่วงของการเตรียมตัวรอ Scholar ที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ Global ในเร็วๆนี้ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของ Imprint ที่เหมาะกับการเอามาใช้งานร่วมกันกับอาชีพ Scholar ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับ เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้าน Jupico Shop ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดีรีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ 100% ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line @Jupico นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาแนะนำในส่วนของ Active Imprints แล้วก็ Build Imprints นะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของตัว Active Imprints เนี่ยเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ ให้เหมาะสม ส่วน Build Imprints นะครับหากอ้างอิงจาก Server A เนี่ยสำหรับ Scholar แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีแต่ Imprint ของสาย Auto Spell เท่านั้นก็จะยังไม่มีสายอื่นนะครับแต่ส่วนที่ผมจะมาแนะนำหลักๆในคลิปนี้เลยเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของ Passive Imprints นั่นเองครับเริ่มต้นกันที่ระดับสีฟ้าครับ ก็จะมี 1 Imprint นะครับที่น่าใช้งานนั่นก็คือ Overpower นั่นเองครับ โดยสำหรับ Imprint ชิ้นนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวน 3% นะครับ หากเป้าหมายที่เราทำการโจมตีนะครับมีพลังชีวิตมากกว่า 70% นอกจากนี้นะครับหากเป้าหมายนั้นเนี่ยมีพลังชีวิตเต็มหลอดนะครับเราจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกเป็นจำนวน 5%รวมแล้วเป็น 8% ด้วยกัน ทำให้ Scholar อย่างเรานะครับมีโอกาสที่จะ one hit ศัตรูโดยเฉพาะพวก monster เนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น และด้วยความที่เป็น Imprint ในระดับสีฟ้านะครับหากใครจะหยิบมาใช้เนี่ยผมก็แนะนำให้อัพไปที่ขั้น 4 เลยนะครับก็จะมีความสามารถที่เพิ่มเติมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลงนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ถามว่ามันสำคัญยังไงนะครับก็คือหากเราทำการโจมตีไป 1 ครั้ง และยังไม่สามารถที่จะ one hit ศัตรูได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยครั้งที่2นะครับศัตรูเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับศัตรูตัวนั้นได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับหากใครที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้เป็น Megaton Blast หรือว่าจะใช้ควบคู่กันก็ได้นะครับโดยสำหรับ Megaton Blast นี้เนี่ยจะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว Overpower หน่อย นั่นก็คือจากเดิมนะครับที่จะสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 3% หากศัตรูนะครับมีพลังชีวิตสูงกว่า 70% เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 5% 5% ส่วนหากศัตรูนะครับมีพลังชีวิตจนเต็มนะครับแล้วเราไปทำการโจมตี เดิมทีนะครับที่จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 5%ก็จะกลายเป็น 8%ครับก็เรียกได้ว่า damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว และแน่นอนครับว่าด้วยความที่เป็นเฟืองม่วง เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสในการที่จะทำไปถึงเลเวล 4 เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรครับ ดังนั้นนะครับผมจึงค่อนข้างเชียร์ให้ทำตัว Megaton Blast นี้นะครับให้เป็นเลเวล 4 ครับ Imprint ชิ้นต่อมาครับจะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะเล่น Scholar สาย Auto Spell และยังมี ASPD หรือว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยไม่มากพอนะครับก็สามารถที่จะหยิบเอา Imprint ที่มีชื่อว่า Weakness Grace อันนี้เนี่ยไปใช้งานได้ ก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของ ASPD หรือว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะทำการอัพเลเวลหรือว่าไม่อัพก็ได้นะครับแต่หากใครที่มีงบมากพอที่จะอัพและสามารถที่จะอัพไปได้จนถึงขั้นที่ 4 นะครับเราจะเห็นได้ว่าในทุกครั้งที่ทำการจัดการกับศัตรูได้เนี่ยเราก็จะได้รับตัว Stack Grace เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้การเพิ่ม ASPD หรือว่าความเร็วในการโจมตีของเราเนี่ยแกว่งน้อยลงนั่นเองครับ Imprint ชิ้นต่อมาอย่าง Surging Protection เองเนี่ยก็น่าใช้งานไม่แพ้กันนะครับ โดยสำหรับ Imprint ชิ้นนี้เนี่ยมีความสามารถค่อนข้างที่จะครบครันพอสมควร ทั้งในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีเกราะที่ช่วยดูดซับความเสียหายได้สูงถึง 13% ของ Max HP มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเรา หากเรานะครับทำการอัปเกรด Imprint ชิ้นนี้ไปที่ระดับสูงๆนอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเวท ซึ่ง Scholar เนี่ยก็มี MATK แล้วก็ M Damage ที่สูงอยู่แล้วนะครับทำให้เวลาที่เกิดเอฟเฟกต์สร้างความเสียหายเนี่ยก็จะหวังผล damage ได้ในระดับหนึ่ง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการปั่นป่วนศัตรูอย่างการทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ สุดท้ายเลยนะครับหากเราสามารถที่จะอัปเกรด Imprint ชิ้นนี้นะครับไปได้ที่เลเวล 4 เนี่ยก็จะมีความสามารถในการเอาตัวรอดได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ และได้รับ damage ที่ได้รับลดลงสูงถึง 30% ในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ และสำหรับ Imprint ชิ้นสุดท้ายนะครับในระดับสีม่วงที่น่าสนใจนั่นก็คือ Meteor นั่นเองครับโดยความสามารถของ Imprint ชิ้นนี้นะครับก็คือในขณะที่ทำ damage เนี่ยหากเป้าหมายนะครับมี HP ในปัจจุบันเนี่ยมากกว่า 5,000 หน่วยนะครับเราจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น 1% ซึ่งก็สามารถที่จะเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยถึง 3%ด้วยกัน ซึ่ง Imprint ชิ้นนี้นะครับเป็น Imprint ที่ดูจะ boost damage ได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยไม่ค่อยจะยุ่งยากซับซ้อนเหมือนกันกับ Imprint ชิ้นอื่นๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครจะหยิบมาใช้งานเนี่ยผมก็แนะนำให้อัปเกรดไปที่เลเวล 3 นะครับเป็นอย่างน้อย หรือว่าทางที่ดีเนี่ยก็อาจจะต้องอัพไปที่เลเวล 4 เลยนะครับซึ่งหลังจากที่เราทำการอัพมาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมในการ boost damage ให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม MATK รวมไปถึงความสามารถในการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมหากเรานะครับมีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า 50% ทั้งนี้นะครับเราสามารถที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมี HP เหลือน้อยกว่า 50% ได้เพื่อทำการ boost damage เพิ่มเติมนะครับด้วยการกดใช้ skill ที่ทำการเปลี่ยนพลังชีวิตไปเป็น mana ซึ่งในจังหวะนั้นนะครับอาจจะเป็นจังหวะที่เราเนี่ยต้องการ damage เพิ่มเติมเราก็สามารถที่จะใช้ trick นี้ลดเลือดเพื่อเพิ่ม damage ได้ครับ เอาละครับทีนี้เรามาดู Imprint ในระดับที่สูงขึ้นกับระดับสีทองนะครับโดยสำหรับ Imprint ชิ้นแรกที่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือ Berserk นั่นเองครับเป็น Imprint ที่มีความสามารถในการที่จะช่วย boost MATK ของเราขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับใครที่จะเล่น Scholar สาย Auto Spell เนี่ยก็จะต้องทำการอัปเกรด Berserk อันนี้เนี่ยให้อยู่ที่ Level 2 เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะก็จะได้รับความสามารถในการเพิ่ม SPD หรือว่าความเร็วในการโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเป็นจำนวน 5% ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ส่วนใครนะครับที่มีงบเยอะๆเนี่ยจะทำการอัปเกรดไปที่เลเวล 4 เลยก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งกว่าช่วงเลเวล 1 แล้วก็เลเวล 2 พอสมควรครับ Imprint ชิ้นต่อมาครับเป็น Imprint ยอดนิยมของสายเวทซึ่ง Scholar เองเนี่ยก็เหมาะแก่การหยิบไปใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือ Soul Harvest นั่นเองครับเป็น Imprint ที่เมื่อทำการจัดการกับศัตรูได้นะครับก็จะช่วยเพิ่ม Global Cooldown แล้วก็ Magic Damage ให้นะครับอย่างละ 10% ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งหากเรานะครับทำการอัปเกรดไปสักหน่อยเนี่ยก็จะมีความสามารถในการลด Global Cooldown ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงตัว Magic Damage เองเนี่ยก็เพิ่มได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสุดท้ายนะครับหากเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ไปจนถึงเลเวล 4 นะครับก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีความจำเป็นสักเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับหากใครที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับจะไม่ต้องทำการอัปเกรดมาถึงเลเวลนี้เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับพวก Imprint ที่มีลักษณะการใช้งานเหมือนกันกับระดับสีม่วงนะครับอย่าง Surging Protection ที่ถูกเปลี่ยนเป็น Floating Protection หรือว่า Meteor นะครับที่ถูกเปลี่ยนเป็น Starfall เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สามารถนำมาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากโดยรวมแล้วเลเวลเนี่ยสามารถที่จะอัพขึ้นได้น้อยกว่า รวมไปถึงภาพรวมของ option เนี่ยต่ำกว่า Imprint ในระดับสีม่วงที่เราอัปเกรดมาที่เลเวลสูงแล้วนะครับก็อาจจะเลือกใช้เป็น Imprint ในระดับสีม่วงเหมือนเดิมก็ได้ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ Imprint ในระดับสีทองชิ้นสุดท้ายที่น่าใช้งานกัน นั่นก็คือ Endless Nightmare นั่นเอง ซึ่งความสามารถของ Imprint ชิ้นนี้นะครับก็คือเมื่อเราทำการโจมตีเป้าหมายเนี่ยก็จะทำการติด Endless Nightmare ไปด้วย ซึ่งก็จะทำให้เป้าหมายนั้นนะครับสูญเสียพลังชีวิตในทุกครั้งที่ทำการเคลื่อนที่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ความน่าสนใจจริงๆของ Imprint ชิ้นนี้เนี่ยอยู่ที่ Level 2 เป็นต้นไปครับเพราะจะทำให้เป้าหมายที่ถูกติด Endless Nightmare เนี่ยถูกลดพลังป้องกันลงนะครับเป็นจำนวนสูงถึง 10% ทำให้เรานะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับหากใครต้องการที่จะหยิบเอา Imprint ชิ้นนี้มาใช้งาน ก็จะต้องทำการอัปเกรดไปที่ระดับ 2 เป็นอย่างต่ำนะครับ สรุปเลยก็แล้วกัน โดยสำหรับใครนะครับที่เตรียมตัวจะเล่น Scholar และอยากจะเล่นสายที่เน้น one hit one kill ไม่ว่าจะเป็นสาย Triple Bolt หรือว่าสาย Void Bolt นะครับสำหรับ 4 Imprint ที่ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ที่สุดเนี่ย อันแรกก็น่าจะเป็น Megaton Blast ครับ ต่อมาเนี่ยก็คือ Meteor หรือหากใครที่งบเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้เป็น Starfall หรือว่าจะใช้งานควบคู่กันก็ได้ ส่วนต่อมาก็คือ Endless Nightmare แล้วก็ปิดท้ายที่ Soul Harvest ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ซึ่งหากใครนะครับที่รู้สึกว่ามี Imprint ชิ้นอื่นที่น่าสนใจมากกว่านี้ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันไปหากใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆ ที่อยู่ใน playlist ของ Ragnarok Origin ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ